เนี่ยถ้าเกิดเราไว้เยอะปุ๊บนะเอ้ยถ้าเกิดเราไว้น้อยแล้วเรา เนี่ยมันจะเป็นทรงเนี่ยค่ะ ทรงยาวๆที่แบบเนี่ย
อืม
ทรงยาวๆไม่มีเนื้อ
หมายความว่าถ้าไว้เยอะ
ถ้าไว้ถ้าไว้น้อยอ่ะคือทุเรียนปีแรกอะค่ะ
หรือน้อย
มันจะมันจะมันจะ เปลือกจะหนา น้ำหนักจะเกินเกินเกินกล่องอะค่ะ
อ๋อ อ๋อ
เกินกล่องกล่องนี้เขาจะเอาแค่ บางกล่องก็ไม่เกินหกโล
อืม
บางกล่องก็ไม่เกินห้าโลครึ่งค่ะ
อืม
แล้วถ้าแต่อีกไอโบเนี่ยจะอีกอย่างนะคะที่เขาเอาไปทอดมันจะแปดโลสิบโลสิบสองโลลูกใหญ่แต่จะต้องลูกสวย
อ่า อ่า
ภู สี่ภูเต็มสี่ภูห้าภูเต็มสี่ภูเม็ดเนี่ยค่ะแต่ใหญ่
อืม
สิบสองโลสิบโลน่ะอันนั้นน่ะค่ะคือก็ไปทอดอันนั้นน่ะคือเรียนตก ตกไซส์
ตกไซส์
ค่ะ
สรุปว่าถ้าเกิดทุเรียนอย่างต้นนี้ห้าปีใช่ไหมครับ
ค่ะห้าปีเหมือนกัน
ห้าปีเราควรจะไว้ยังไงให้มันสมดุลให้มันเปลือกไม่หนาก็คือต้องไว้เยอะๆเหรอ
ถ้า ใช่ค่ะคือต้องไว้ดกๆค่ะ
ต้องไว้ดกๆโอ้โหก็เลยไว้หลายลูกหน่อย
คือ ใช่คือเลยเลย
เพื่อให้เปลือกไม่หนา
ใช่อ่ะคือมันจะช่วยได้อ่ะ
อ๋อมันช่วยได้ครับ
ถ้าเราไว้น้อย
ผมก็เพิ่งรู้นะฮะ
มันอย่าแต่งลูกเร็วค่ะ
อย่าแต่งลูกเร็ว
ค่ะ
หมายความว่าคือ
ต้องรอให้ทุเรียนอ่ะมัน
สลัดไปก่อนเหรอ
ค่ะต้องเอาไว้ให้เยอะๆคือต้องไว้เยอะๆแล้วเรามาแต่งอีกทีค่ะ
อ๋อ แต่งช่วงไหนอะ
แต่งช่วงนี้ว่าขึ้นลูกค่ะ
ฮะ
ขึ้นลูก
อ๋ออย่างนี้แต่งออกไปใช่ไหม
ค่ะคือแต่งออกไป
อ๋ออย่างให้ไม่ไม่มันพอดีพอดี
ค่ะ
อย่างห้าปีต้นนี้กี่ลูกอะคำนวณคร่าวๆด้วยสายตา
ต้นเนี้ยน่าจะประมาณสี่สิบห้าค่ะ
สี่สิบห้าครับ
<laughs> ที่แรกก็กะว่าจะอยากเอาไว้สักสี่สิบทีนี้พอแต่งไปแต่งมา
อืม เสียดายอ่ะ มีเสียดายไหม
<laughs> เสียดาย ก็เลยว่าแต่มันบางทีมันก็นับไม่ถ้วนเลยนะคะบางทีนับไปนับมาอ่ะพอมานับที่แรกก็กะว่าสี่สิบละ
อืม
นับไปนับมา
อืม
อ่ะมันก็ยังสี่สิบอยู่นัดเกี่ยวทิ้งแล้วนะ
อืม
แสดงเราอ่ะก็นับไม่ไม่ถ้วน
ครับแล้วมีรักพี่เสียดายน้องไหมแบบเลือกไม่ถูกว่าจะตัดลูกไหนทิ้งรักพี่เสียดายน้องมีไหม
ค่ะแต่พอถึงเวลาเราก็ต้องเลือกลูกที่สวย
ต้องตัดใจ
ลูกที่สวยสุดไว้แต่ปีหน้าก็กะว่าจะจะต้องทำให้สวยกว่านี้ค่ะปีนี้มันปีแรกก็เลยอ่ะ
เลือกที่สวยที่สุด อืม ปีแรกปล่อยปล่อยมันไปบ้าง
ก็ปล่อยปล่อยไปบ้าง
อืมครับ นี่อย่างบางคนก็ปลูกนะมันลูกไม่เยอะขนาดเนี้ย คุณตุ้มมีอะไรเป็นข้อคิดไหม ถึงได้ติดลูกแบบเนี้ย ในการปลูกทุเรียนให้มันได้ผลดีอ่ะมีอะไรเป็น
ค่ะอันเราก็อาศัยแอปช่วยคือว่าแอปก็คือช่วยเออ
อ่า
เหมือนกับสมุดจดบันทึกค่ะ
โอ
คือเราก็
้
จดไว้นะว่าปีนี้นะเราเราได้ทำแบบนี้แบบนี้ระยะนี้เราทำแบบนี้
อ่า
ค่ะ ก็ก็จดบันทึกไว้
อื
ค่ะก็ลงแอปไว้
ม ครับ
ค่ะ
บันทึกข้อมูลนี้ข้อมูลมันจะทำให้เรารู้อะไรได้บ้างข้อมูลที่เราบันทึกมีอะไรบ้าง
ข้อมูลเราคือก็จะเตือนให้เราก็จะได้รู้ไงว่าอ่ะปีนี้นะช่วงนี้อ่ะระยะนี้คือ ดอกทุเรียนบานเมื่อไหร่เริ่มออกดอกเมื่อไหร่
อืม
ระยะนี้โรคอะไรระบาด อะไรประมาณนี้ค่ะ
มันมี ข้อมูลส่วนตัวส่วนของสวนของเรา
ค่ะ
ว่าว่าเราจะต้องปฏิบัติการยังไงบ้าง
ค่ะค่ะคือปีปีเนี่ยเราทำอะไรบ้าง
เอาแล้วที่ผ่านมานี่เราไม่ได้บันทึกเราใช้วิธีใด
จดค่ะ
จดจำ
จด
จดเอา
จดใส่สมุดค่ะ
แต่ตอนนี้จดลงใน
ค่ะ ตอนนี้เราก็เริ่มทำแอปค่ะ เริ่มเริ่ม
อ๋อจดลงในแอปใน
ค่ะ
แท็บเล็ตในมือถือได้เลย
ค่ะ ค่ะ
อ๋อทันสมัยนะเนี่ย <laughs> นี่ครับ ทุเรียน สรุปว่าคนรุ่นต่อไปที่คนรุ่นใหม่ที่จะทำสวนทุเรียนเนี่ยก็เหมือนมีตัวช่วยใช่ไหมอย่างนี้
ค่ะค่ะ
แต่ก่อนนี้ต้องอาศัยความรู้จากไหนจาก ทำเองพ่อแม่
ค่ะ คือทำเองแล้วก็ศึกษาเอาถามคนนู้นคนนี้ ถามคนที่ผู้เชี่ยวชาญ คนที่เก่งค่ะ
อืมอืม
คนที่มีความรู้
แต่ตอนนี้มันมีแอปให้ถามแล้ว
เราก็ถามเขา ค่ะแล้วก็เราก็อาศัย อ่าคือลงแอปไว้แล้วเราก็ดู ตาม อาการแล้วเราก็ศึกษาจาก เนี่ยพวก อ่า ผู้ที่คำศึกษาค่ะ
อ๋อในแอปคือว่ามีคนให้คำปรึกษา
ค่ะ
ก็มีทีม
ค่ะมีทีมงานคือว่าเออเนี่ยตอนเนี้ยนะพอเราเรามาดูนะทุเรียนเป็นอย่างนี้อ่ะเขาก็
อืม
มาดูกันว่าเออมันเป็นยังไงอะไรยังไง
อืม แล้วรู้สึกอุ่นใจมั่นใจขึ้นไหมครับอย่างนั้น
ค่ะก็เหมือนมีเพื่อนมีคนช่วยคิดช่วยแก้ปัญหาค่ะ ค่ะ
อืม
ก็ถ้า เพื่อนๆอยากทำทุเรียนนะคะก็สามารถ ทำได้ค่ะมันไม่ยากค่ะเดี๋ยวนี้มี มีแอปมี ตัวช่วยเยอะค่ะ ค่ะ